ดึงกันแล้วครับ ดึงกันแล้วครับ ว้าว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  ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะนาวดัมซิ่งนะครับผม โอ้เล่นกันช่วงสายครับ ทางแคบมากเลย เนี่ยเพิ่งเข้ามาก็โอ้โห น้องมะเฟืองครับ เรียบร้อยแล้วขนาดรถเปล่านะเนี่ย เดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ เอ้ย เป็นไงเนาะ โอ้ ไปไม่ได้ครับ ติดข้างหน้า เดี๋ยวต้องข้ามโดดข้ามไปครับ มันเป็นถนนเป็นคลองเล็กๆนะครับ แคบมาตั้งแต่ข้างหลัง ป๋าหนอนครับ ตัวแรงของป๋าหนอน ดึงกันแล้วครับ ดึงกันแล้วครับ ว้าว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  ว้าว ลงให้หน้าเลยนะฮะ เราบ่ฮักแต่แรกนะ ช็อตเด็ดช็อตมันให้เห็นครับ
แล้วกกไม้ตกเนี่ย
ว่า มาลงมา ลงไปลงไป
มันไปอยู่บ่ ไป หักขึ้นเลยได้ขับไปเลยได้
อ่ะเดี๋ยวชนท้ายดูครับ <laughs> ขึ้นล้อสักก่อนหน่อยนึง มันคา ดึงไม่บ้านี่ฮะ
ให้คนทางพุทธละมานะ เอาไปหมดเลย บ่ได้หรอก มันบ่มีบ้องลากไปนี่นะทางนาเขานี่
นี่มันจุก่อน
เออ
กันลากมานี่ไปแห้งลง
โอ้ยมันนี่ก็ปีนเท่านั้นแหละ หรือเราปีนตะแคงขึ้นบอก
เอามานี่เหรอให้แน่นอนยับที่คนฟาด
ว่ามันมันไหลลงพีเต็กเฮ้ยมันบ่ขึ้นได้ขนาดนั้น
อันนี้มันเป็นอะไรขึ้นนะฮะมันเนินแล้วฮะ
<laughs> นอกจากผู้เจ้าเวไปพุ่น
เอาไปใกล้ๆถ้าเดี๋ยวเอาขึ้นนะ ตัวต้องเวหน้าไปหุ่น
เออ
แต่ลุมคล้องเนี่ยก็เลย
เอาสลิงเข้า
เอาแบบ
ใกล้ๆเลย
เอาแบบไปจุๆมันยังละเวดึงกันขึ้นยกกันขึ้นเลยถ้าดึงไกลไล่บุเต็ก
นี่มาวังนี่กัน เนาะ เอามาแค่นี้แล้วนะ เพิ่นหลีกกงไม้ปะ
มีคุกไหม หัวที่โดนเลิก
<laughs> คือบ่ติดเทอร์โบนะแม่มันยังขึ้นนะ ตู้ให้รถเลย <laughs>
วันดับเบิล
เออ
เจอย่างมา
<laughs> บ่ โอ้บ่คือหมอนั้น
ต้องถอยหลายรอบเลยเนาะรถตู้ก็เป็น
เป็นอะไรดึงหอยหน้าบ่เลยเปล่ารถตะพูนวนมา
รถตู้ก็ถอยแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่บอกว่าไกลๆนี่
<laughs> เออต้องให้ตาแซม หักไปเลย หักขึ้นอีกจังน้อยนี่ หักย่อสลิงเข้าสั้นๆนะนะ หักนี่เลย
เอามาเอามา
ถอยถอยถอย
ไอเอาเลยเอามาไว้มาพี่ มันมาใกล้ๆ เอาเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ พอพอพอ เอาดึงไป เฮ้ยดึงดึงทบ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  เอาตัวบ่เอาตัวตัวเลยเอาทบไปอีก แล้วเราตอนนั้นละ ว้าวมันพลาดไปใจโอ้ โอ้ไปลง อ่าเพราะไปลงเลยนะ บอกไปดูโอ้ยบ่ได้มั้ง
เดี๋ยวมาดูกันด้านหน้าครับ โอ้ยผู้รับเหมารายใหญ่ก็ มาแล้วครับ ว้าย
ทำรถก็จับ
ฮะ
แง่
<laughs> ไอ้เอิง ไปเวลาดึงเจ้าหักพวงมาลัยสุดเลย
เออ
เอาครับมาลุ้นกันครับ ว่าน้องมะเฟืองจะขึ้นได้หรือเปล่าครับ <laughs> เอาครับจะแสดงกายกรรมต่อแล้วครับ
ถอยไปก็เด้อ
เดี๋ยวเจอเจ้าเจ้าม้าแดง โชว์พลังครับ ไปไป พอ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 ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวปลดสลิงก่อน อย่าเผาอย่าเผา
ตอนนั้นน้องพี่เลยเราขาด
ขึ้นเรียบร้อยครับ
การ รุดเลยแม่ยังไม่ให้รุดมันรุด
<laughs>
เขาก็ได้ดัง
คอกับบ่มีได้รถแรงก็ได้ <laughs> ถนนแคบครับ น้องมะเฟืองหลบต้นไม้นะครับ เรียงกันครับ
เอาเอารถมาไปเทียบกระทางมือไม้มีเงินเลย เอาเอาพวกไม้เพื่อกระทะ ใช่หาคุณไหน ไปบอกว่าหมุนประตูอยู่
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ลากันไปแล้วครับ สวัสดีครับ